อยากให้ทุกคนดูแลตัวเองครับผมก็
ครับ
สำหรับตัวทั้งพี่เองแล้วก็กิ้นเองก็ช่วงนี้นะครับ อยากให้ทุกคน หมั่นล้างมือดูแลสุขภาพนะครับ แล้วก็
ล้างมือด้วยอะไร
ล้างมือด้วยถ้าไปข้างนอกเนี่ยฉีดแอลกอฮอล์แต่ถ้าอยู่ที่บ้านเนี่ยล้างสบู่แต่ถ้ามีโอกาส
ถ้าใช้แชมพูเนี่ยแชมพูล้างมืออย่างนี้ได้ไหม
ทุกรอบอะต้องล้างมือด้วยสบู่แล้วมันสะอาดกว่า
แชมพูนะแชมพูอย่างนี้ได้ไหม
แชมพูไว้สระผม
เป็นแบบเป็นครีมนวดมาล้างอย่างนี้ได้ไหม
หลับตากัน
ไม่เอาไม่เอา
หลับตากัน
เป็น โลชั่นเนี่ยได้ไหมหรือต้องสบู่อย่างเดียวเลยเหรอ
ก็
เอาตบดิตบดิตบดิ ตบดิตบดิ นี่ถ้าผมทำนะ เขาจะโวยวายนะคุณรู้ใช่ไหม
ก็อยู่แล้วมันอยู่แล้วมันแน่ๆ
นี่มีคน
เขาจะโวยวายนะแล้วเขาจะโกรธจริงนะแล้วผมก็จะ
อยู่แล้วอ่ะมันแน่ๆอยู่แล้ว เออ
ผมก็ต้องมานั่งแก้ปัญหาทีหลังนะใช่ไหม
ก็แน่ๆอยู่แล้วเปล่า
ก็คุณเป็นคนอ่อนโยนไง
ฮะ
<laughs>
ผมเป็นคนเดียวแล้วผมโดนตบหัว
แต่ไม่อ่อนแอแต่ไม่อ่อนแอ
มันเกี่ยวกันตรงไหน มันเกี่ยวกันตรงไหน
โอเค ครับผม
เขาบอกอย่าเพิ่งไปไม่หายคิดถึงเลย
ยังไม่หายคิดถึงเลย ถ้างั้นต้อง ทำไงให้ไม่หายคิดถึง
คอมเมนต์ไงคอมเมนต์มาพูดคุยกันไง
เฮ้ยเดี๋ยวดิตอบตอบดิตอบดิ
คิดไม่ทันคิดไม่ทัน
ไปติดตามในโซเชียลเรา
โซเชียลเราชื่ออะไรไหนขายดิ
Instagram นะครับก็ pp.kritt นะครับที่2ตัว ครับผมอีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่ง อีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่ง เป็น bbilkn นะครับเป็นบิวกิน b บิวกิน
แล้วของเอปอนอ่ะ
POND ปอนพลวิทย์ใช่ไหมปอน POND PONLAWIT ครับผม
แล้วถ้าเป็นของพี่ยงอ่ะของพี่ยง
Y ทรงยศ SONGYOS นะครับทรงยศใช่ไหมเขายงทรงยศหรือทรงยศนะ
ยงทรงยศ
ยงทรงยศในจริงยงทรงยศ
ยงทรงยศ
พี่ตุ๊กตานะครับก็เป็น Dolly Girl DOLLY
อันเนี้ย
ฮะ พี่กาก็สการ์นะฮะ SCCARD
อ๋อ
Dolly Girl นี่follow กันเยอะๆนะครับ
IG Official นะดาวชื่ออะไร
นาดาบางกอกนะครับทุกๆ
มิวสิกด้วยนะมิวสิกด้วย
นาดาบางกอกด้วยนาดามิวสิกด้วยแหม พิมพ์ในคอมเมนต์มาเลยไหมอย่างนั้นอ่ะ
ได้ทีแล้วเอาใหญ่เลยนะได้ทีแล้วเอาใหญ่เลยนะ
<laughs> กระซิบอย่างนั้นอ่ะ กระซิบอย่างนั้นก็พิมพ์มาเหอะ
เขาบอกบิวกิ้น handsome
ฮะขอบคุณครับ
น่ารักตลอดเวลา
ขอบคุณครับ
ไม่ตลอดเวลา
อะไรที่เป็นคำชมอะผมรับก่อน เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์ซะหน่อย